มาเด้อพี่น้องมามื้อนี้โอ้บรรยากาศดีดีมามายามพี่ยามน้องเบิ่งแหน่ล่ะโอ้ยมื้อนี้มากินซีฟู้ดเด้อซีฟู้ดมีหยังแหน่พู้นน่ะโอ้ยมีหอยหวานมีปลาหมึกพู้นน่ะโตใหญ่ขนาดเลยหอยหวานก็โตใหญ่ๆมาย่างกันเลยค่ะมีหยังแหน่พู้นน่ะโอ้ยย่างเตามีหอยแครงพร้อมหอยแครงมื้อนี้ก็อ่าหน่วยน้อยนิดนึงหอยแครงบ่สมบูรณ์ปานใดเด้อค่ะแต่ว่าก็สิกินคือเก่าล่ะแต่ว่าหอยหวานหน่วยบักใหญ่มีเนื้อกระทะพร้อมเนื้อย่างเนื้อกระทะพู้นน่ะอุ้ยเบิ่งคุณน้าเลากินเนี่ยกินเป็นตาแซ่บคักพู้นน่ะโอ้ยตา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 ยเลากินบักแตง <laughs> โอ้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 ยแค้นบ่น้อแค้นบ่น้อน้าข้อยพู้นน่ะเบิ่งเลาห่อแหน่ล่ะเลาห่อแบบกินแบบเป็นแบบแป๊ะซะพู้นน่ะพู้นน่ะโอ้ยแป๊ะซะปลาหมึกเด้อค่ะแป๊ะซะปลาหมึกย่างใส่น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดรสเด็ดเบิ่งดูป๊าดเลาคือกินคำใหญ่คักแท้ <laughs> เฮ้ยระวังแค้นคาคอตายเด้อน้าเอ้ยเอาเอาเอาเลากินเป็นตาแซ่บคัก